สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับจัดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับก็จัดเป็นประจำทุกวันอังคารอยู่แล้วนะครับถ่ายทอดสดทางช่องทูวยูเขานะครับช่วงเวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาตินั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมคัดมาเรียบร้อย 3 รายจัดมาให้หมดแล้วนะครับอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะครับนั่นก็คือมวย2-2นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับมาลุยกันนะครับเรื่องราวของมวยมันสนั่นเมืองที่คัดมาเนี่ยทีเด็ดเต็มตีนผมจัดให้ใครกันบ้างเริ่มต้นกันที่คู่ที่2ของรายการก่อนเลยนะครับเป็นทางด้านไอ้เจ้าชรันน้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับเจอกับทางด้านไอ้เจ้ายอดศิลปะรถสวยจากเจ็ดสายพลิ้วนะครับคู่นี้พิกัดชก115ปอนด์เท่ากันนะครับชลันเนี่ยมา 114.8 ขาดจุด2ส่วนยอดศิลปะนะครับมา 115.8 ก็ลดจุด8เลทเปิดอยู่ที่ชรันนะครับต่อ 19นะครับรูปร่างเนื้อตัวต้องบอกว่าชรันลอยกว่านิดเดียวนะครับลอยกว่านิดเดียวแต่ใกล้เคียงกันมากนะครับไปดูพื้นเพฟอร์มหลังกันหน่อยนะครับ ทางด้านไอ้เจ้าชลันนะครับน้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับหรือว่าเพชรห้วยพึ่งเอ็กซ์ตร้าหมอผีนายาตัวเดียวกันนะครับมวยจากกาฬสินธุ์นะครับอายุ19ปีนะครับประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางหน้าดันแทงดีสับศอกคมนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเคยชนะมานะครับมีแพ้คะแนนยอดเจ้าขุนศึกนะครับแล้วก็ชนะไอ้เจ้ายอดศิลปะนี่แหละ30พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปสะดุดแพ้เพชรรัตนะมานะครับส่วนยอดศิลปะนะครับหรือว่าเจ้าศิลปะไทยศิษย์ครูเยี่ยมตัวเดียวกันนะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับอายุ22ปีแล้วนะครับประเภทมวยบู๊นะครับขวาครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยมานะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับพลิกไปพลิกมานะครับหลังจากที่แพ้เจ้าชรันเนี่ยนะครับก็มีชนะน็อกราชสีห์นะครับราชสิงห์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มถือว่ากลับมาอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจเลยฉะนั้นแล้วผมมองว่าคิดว่าน่าจะแก้มือได้นะครับออกรองไปที่น่าจะเจ้ายอดศิลปะนะครับถัดมาครับเป็นคู่รองของรายการนะครับเป็นคู่นี้เลยครับทางด้านในเจ้าเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับเจอกับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ114ปอนด์เท่ากันเหนือพยัคฆ์เนี่ย 114.1 ลดจุด1ส่วนเพชรมาลัยนะครับมาลดเยอะมากนะมา 117.2 ลด 3.2 เลยนะครับดูแล้วเหนื่อยนะครับอาจจะไม่ฟื้นนะครับ เรทเปิดใครต่อรองเท่านั้นเองนะครับคู่นี้เนี่ย รูปร่างเนื้อตัวเหนือพยัคฆ์ใหญ่กว่าลอยกว่านะครับใหญ่กว่าลอยกว่าชัดเลยนะครับเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีอยู่กับทีมงานคนจัดนี่แหละอายุ17ปีนะครับประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงดีนะครับมีหมัดมีศอกเหลี่ยมเชิงดีช่วงหลังเนี่ยชนะแพ้น็อกมังกรเหล็กนะครับชนะคะแนนเพชรพนมชนะน็อกไอ้เจ้าโกไลอัตนะครับแล้วก็แพ้คะแนนรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไซทองมานะครับส่วนด้านไอ้เจ้าเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับก็มวยจากสารคามนะครับซ้อมอยู่เพชรเจริญวิทย์นะครับประเภทมวยเข่าในเปิดเกมนะครับเตะนำไปแล้วครับปั้มรัดฟัดตีดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ฟอร์มหลังเนี่ยก็มีชนะคะแนนรุ่งวิทยานะครับ แพ้คะแนนมังกรเหล็กนะครับเสมอเพชรบึงการแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสุวรรณมานะครับส่วนตัวผมมองว่าเหนือพยัคฆ์จัดไปที่นั่นเหนือพยัคฆ์ดีกว่านะครับตอนนี้ยังคลาดเคลื่อนกันอยู่นะเรื่องของน้ำหนักว่าลดเยอะลดน้อยอะไรยังไงนะครับแต่เท่าที่เช็คมาบางแหล่งก็บอกว่าลด 0.2 เท่านั้นเองนะครับนะฮะบางแหล่งก็บอกว่าลด 3.2 นะครับเอาเป็นว่าคู่นี้ใกล้เคียงนะครับผมว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมว่าน่าจะลดเยอะแหละนะครับจัดไปที่นั่นไอ้เจ้าเหนือพยัคฆ์แล้วกันอย่างน้อยเป็นมวยคนจัดด้วยนะครับตรงข้ามลดเยอะแล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการครับ กัปตันทีมนะครับลูกของพี่ ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับออโต้อาวันมวยไทยนะครับเจอกับเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์115 ปอนด์เท่ากันกัปตันทีมสูงใหญ่กว่าลอยกว่าลดไป 0.4 ส่วนเพชรสองแสงลด 0.2 นะครับก็ราคาเสมอเพชรสองแสงนะครับโดยที่กัปตันทีมนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับปั้มรัดฟตีดีอายุ16เท่านั้นเองนะชนะโฟวินชนะดอกไม้ป่าแล้วก็สะดุดแพ้เพชรเจ้าพระยาส่วนเพชรสองแสงครับมวยจากมหาสารคามนะครับจังหวัดฝีมือครบเครื่องนะครับมีแพ้สิงห์เพชรนะครับชนะเพชรเจ้าพระยาแล้วก็ชนะคะแนนสิงห์เพชรนะครับส่วนตัวผมยังชอบความสดนะลูกสดลูกห้าวของกัปตันทีมนะแต่กระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับแต่ไงก็ไปที่กัปตันทีมแล้วกันแต่กัปตันทีมเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าต่อยแล้ว กรรมการไม่รู้เป็นอะไรไม่ค่อยให้ชนะนะครับแต่คิดว่าไฟเนี่ยน่าจะผ่านได้สรุปกันนิดนึงนะครับผมไปที่ยอดศิลปะนะครับไปที่ทางด้านในเจ้าเหนือพยัคฆ์แล้วก็ไปที่ทางด้านในเจ้ากัปตันทีมนะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ